เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้จะมาพูดถึงเพชรนะฮะ เพชรในเนื้อเรื่องภาคพิเศษทั้งหมดนะครับ ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะฮะ <coughs> ซึ่งเนื้อเรื่องภาคพิเศษทั้งหมดตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ซึ่งอนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกนะ มีกี่เรื่องวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เรื่องนะครับ อาจจะแบ่งออกเป็นอย่างง่ายแล้วก็อย่างยากนะฮะ ซึ่งอย่างง่ายได้เพชรเท่าไหร่ก็คูณไปครับ คูณกับอย่างยากไป มาเริ่มต้นกันที่เรื่องที่หนึ่งครับ <coughs> ภาคตำนานดาบฟันวิญญาณตอนที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ได้เพชรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดครับ นี่นะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดครับ เอ้ย ออกยาวเชียว ต่อไปเป็นเรื่องอ่าที่สอง ภาคตำนานดาบฟันวิญญาณตอนที่สอง ตอนนี้ได้เพชรหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เม็ดครับ อือหือต่อไปเป็นตอนที่สามครับ ภาคตำนานดาบฟันวิญญาณตอนที่สามได้เพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เม็ดครับ ภาคต่อไปครับ ภาคสิบสาม หน่วยพิทักษ์ประจันบานตอนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เม็ดครับ ภาคสิบสาม หน่วยพิทักษ์ประจันบานตอนที่สอง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เม็ดครับ ภาคหัวหน้าหน่วยคนใหม่อมะไกชูสเกะตอนที่หนึ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เม็ดครับ ตอนที่สองได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เม็ดครับ อืม ภาคต่อไปครับ Memory of Nobody ครับ ในความทรงจำที่หายไป ความทรงจำไม่มีอยู่ในตัวอะไรสักอย่างเลยนะ อันนี้ได้เพชรหนึ่งร้อยสามสิบสาม เม็ดครับ ต่อไปเป็นภาคอีกหนึ่งตัวตนของเฮลรินมารุ ภาคนี้ก็สนุกดีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เม็ดครับ ภาคแด่เธอผู้สูญสิ้น ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เม็ดครับ อืม ภาคโทคินาดะอารามาบุตร ได้ห้าสิบเก้า เม็ดครับ เป็นแบบเหมือนเปิดตัวนะฮะ โทคินาดะตอนที่หนึ่งครับ เก้าสิบสอง เม็ดครับ โทคินาดะตอนที่สองครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เม็ดครับ โทคินาดะตอนที่สามครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เม็ด โทคินาดะตอนที่สี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เม็ด โทคินาดะตอนที่ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เม็ดครับ โทคินาดะตอนที่หก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เม็ดครับ และโทเทนนาดะตอนสุดท้ายตอนที่เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหก เม็ดครับ อืม ภาคต่อไปครับ เอ่อ Spirit are Forever with you ภาคนี้ วิญญาณจะอยู่กับคุณตลอดไป เป็นภาคหลายๆคนน่าจะไม่เคยดูนะ แต่มันเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ด้วย เกี่ยวกับน้าป๋องเมืองญี่ปุ่นเนี่ยนะ ตัวนี้มันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ อาร์ ใช่ปะวะ นั่นแหละ ตอนที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เม็ดครับ ตอนที่สองครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เม็ดครับ ตอนที่สามได้หนึ่งร้อยสามสิบสาม เม็ดครับ ตอนที่สี่ครับ ได้หนึ่งร้อยสามสิบแปด เม็ดครับ แล้วก็ตอนที่ห้าได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เม็ดครับ ซึ่งทุกตอนรวมกันนะครับ ในภาคเดียว ใน ในโหมดเดียวนะ อย่างง่าย ได้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เม็ดครับ แล้ว รวมอย่างยากด้วยก็จะกลายเป็น หกพันสามร้อยห้าสิบสอง เม็ดครับ ก็หมายความว่าเราสามารถเก็บเพชรจากเนื้อเรื่องภาคพิเศษอย่างง่ายและอย่างยากได้ หกพันสามร้อยห้าสิบสอง เม็ด ในตอนนี้นะฮะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด นี้ อนาคตก็อาจจะมีเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าปัจจุบันในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด นี้สามารถเก็บเพชรจากด่านนี้ได้ หกพันสามร้อยห้าสิบสอง เม็ดครับ ก็ไม่ใช่เพชรจำนวนน้อยนะครับ สามารถเปิดกาชาได้เยอะเลยนะ มหาศาลอยู่เหมือนกันนะ ได้ สามสิบ สามสิบ รอบเหมือนกันนะฮะ อืม แต่ก็มันก็จะลำบากหน่อยนะเวลาฟาร์มอะ ฟาร์มไปฟาร์มมาง่วงนอนง่วงนอนเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมเนี้ยเขาอนุญาตให้ใช้ auto click ไหมนะฮะ แต่ผมมองว่า auto click ไม่ใช่ ไม่ใช่การโกงนะ มันเหมือนเป็นการช่วยฟาร์ม เพราะว่าถ้าเราจะมานั่ง กด โอ้โห ด่านเยอะขนาดนี้ ใครมันจะกดไหวเนี่ย กดไหวก็จริงแต่ว่าปีไหนจะเล่นจบเนี่ย เมื่อยตาสุดๆนะฮะ มันไม่ใช่ mod หรือว่าไม่ใช่ทำให้เราเก่งขึ้นเลยนะ ผมก็มองว่ามันก็สามารถช่วยเล่นได้นะ โอเค ก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่ง ในด่านนี้นะฮะ จะมีเพชรทั้งหมด หกพันสามร้อยห้าสิบสอง เม็ดครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มเนื้อเรื่องก็เข้าไปฟาร์มกันได้เลยนะครับ เพชรเยอะพอสมควรเลย ก็สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ และวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ